นะครับพี่ต้อยนะครับ ผมเอากระเป๋าให้แล้วนะครับ ที่ซื้อให้น้องพัดเมื่อกี้หนึ่งใบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ข้าวกินข้าวกินข้าว
ใครจะข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ข้าวเลยนะ
อ่ะโชว์ให้ดูหน่อย โชว์ให้ดูหน่อย
นี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
นี่นะครับผมมอบให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะลืมซะก่อน
มาตั้งอันนี้ เดี๋ยว
เรียนคุณตา
ขากองค่ะนะไปบ่เอามาเลย
ดี ยังอันนี้อยู่
ขอบคุณแม่ต้อยมากๆนะคะ
เออ
อ่าเสร็จแล้วทานข้าวต่อ
กินข้าวกินข้าวกินข้าว
เมื่อตึบเลยมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อนี่มีพี่โจ้
เดี๋ยวเอาตอนนี้
นักข่าวปราม
กล้องขึ้น
ถ้า ถ้าคอยบ่หิวคอยก็บ่เฮ็ดชูเรากินได้เราบอกว่าเรากินแล้วคอยขวงแท้เด้อพี่น้องเลย หนึ่งผักพี่ กล้องเขาคือบ่ค่อยเห็นว่ะเมื่อตึบ
เอาข้างไหน
มันย้อนแสง
ข้างนี้นะ
อืม
ย้อนแสง
จุ๊บนี่ บ่เห็น
อืม
โอ้
สูงไปบ่
แซ่บ
สูงไปหรือเปล่า
ค่ะมากินน้ำหนูเด้อค่ะเด้อ ย้อนแสงว่าซะนี่ต้องเข้าท่านี้ บ่สูงดอกนะพอแล้ว
โอ้มาเห็นเนาะ
เออโต๊ะห้ามันต่ำ
เอาโอเค ไม่ต้องเห็น
โต๊ะมันต่ำไม่ได้ใส่โต๊ะเลย
ไม่ต้องเห็นกับข้าวก็ได้ เลือก
สองอันนั้นอยู่สายขา
ลดขาลง
ขาของค่อยอยู่นั่นมั้ง
เอาเลยรถเฮาเด็
โอ
โอ้จอด้
ยคือบ่เอา
ปู้ไปลืมไปลืมไว้พูด
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอยู่ที่รถไปลืมรถไว้ที่บ้านเขา
ค่ะมากินข้าวเดี๋ยวเขาได้หิวข้าว
ซาเล้งเหรอ
สลิงไปลืมไว้ที่บ้านเขา
เบนซ์
รถเบนซ์
รถเบนซ์รถเบนซ์
เบนซ์
ไปลืมเบนซ์ไว้ที่บ้านเขา เนี่ยคอมเมนต์ค้าง ไหน พี่หนึ่งเรียบร้อยจัง
พี่โจดอกกระเจียวเนี่ย
อ๋อพี่นั่งเรียบร้อยจัง
มาแล้วค่ะมากินข้าวน้ำหนูเด้อ
โอ้ค่ะ
ขึ้นไปดูลุงม็อก
แม่แม่ตั้งข้างล่าง
ห่วย
ยามใดเด้จะเทลงมาฝนเนี่ยคือมืด
จัก ก็ก็อยากให้มันตกอยู่
มืดหายมืดหายประเทศไทยเขาตกกันทั่วเลยบ้านกกอกไม่ตกน้ำหมูอยู่
ขึ้นดูขึ้นดู
นี่มาทานข้าวด้วยกันครับ อันนี้เป็นผัดหมี่โคราชนะครับผัดหมี่โคราช
แซ่บอยู่ป่ะพี่โจ
แซ่บครับ
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องกิน
เนี่ย
กินไม่ได้ก็กิน
แซ่บอันเนี้ย
อืมแจ่ว
แซ่บ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
มากินน้ำหนูเด้อค่ะเด้อ
มากินข้าวนะครับ
ขากล้องกลับไปไว้อยู่กลางบ้านพบกับซาเล้งเมื่อเช้า ผักหนามอันนี้ผักหวาน
กินข้าวเด้อครับเด้อ มาถอกันเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ดอกกระเจียวนะคะนี่ดอกกระเจียวหนึ่งดอกกระเจียวมาหวานเอาเข้าตู้เย็นบ่มีเวลากินนะคะเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาขากล้องแป๊บนึง
มาค่ะ หนูยานไปอิ่มหนูเอาใส่หลายแล้วมี
อร่อย
แซ่บค่ะกินข้าวกินข้าวเช้าเนาะ อืม ต้องเอาแบบนี้ล่ะ
อร่อยแต่เผ็ด
ผักปลอดสารพิษ บ้านเฮานะคะเด้อ
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
มาค่อยถือให้
อ่ะฮะ อืม เผ็ดแห้งแท้
เผ็ด อืมสุดยอดสุดยอดความเผ็ด
นัวน้ำเนาะพี่โจเนาะ
อืม
เวลามาเปลี่ยนซื้อซองให้เฮามานั่นน่ะ จะอยู่อยู่บ่
อ๋อ เขาเปลี่ยนชื่อว่า
อำมหิต มาเจอนัตตี้มานั่นนะ
<laughs> เนอะ
อืม กับพี่วิทย์ มาเด้อค่ะเด้อ
อืม เผ็ดสุด
หนูจำกับเจียวหนูนะ อันนี้หนึ่งผักน้ำนี่
ภาษาไทยเรียกว่า
จากบ่หูจัก
ผักตะเปียกนะคะ
อืม
มันพี่โจมีไหม ภาษาไทย
เขาเรียกผักหนาม
บอก
พูด
เป็นบางบ้านบอก
อืม หรืออีกอย่างเรียกผักกูด
ฮะ
ผักผักกูดที่มันงองออ่ะที่มัน
ผักกูดอีกแบบนึงอืม
เออมัน
งองออ่ะ
อืม
ก็มีอยู่นี่ก็ผักกูดก็เรียกเหมือนกันแหละ
ผักกูดก็มี ถ้าตกกินแล้วบอก
กินแล้วอิ่มแล้ว
อืมเผ็ดนะแต่อร่อย
อืม กลมกล่อมนะ เมื่อคืนนี้มาไม่ได้กินข้าวเลยกินหิวข้าว เลยปาดขนมกิน
ไปถึงกี่โมงเมื่อคืน
สามทุ่ม
สอง สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง
อืมไปเห็น ยูทูบ เลย อืมคือชีเพชรค่ะ
เผ็ด แต่อร่อย
จะไปกินดอกกระเจียวนี่
กินป้าถอน
เมื่อวานยายบุมน้อยดีใจนะได้กระบุก
กี่หลอก
อืม ลงมางางลงมาเห็ดเป็นปลาอยู่ มันดึงเอา
เราขาดตั้งกล้องกันเนี่ยไปเป็นชั่วโมงเลย
เท้าป่งลาก
แต่เจ้าก็เบิ่งเอาซะ
หลงทางก็แบบ
อืมโคราช เขาพากันไปงาน งานนอก ทำงาน
อืมเขาก็เตรียมซ้อมร้องเพลงอะ
หนูกินแต่ชะอมนี่
ให้เขาซ้อมไป เรารอถ่ายหนัง ซึมกว่าเขา ยูทูบเบอร์ถ่ายนู่นห้ามมาถ่ายนะ
อืม แซ่บหลายมาเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวไปเห็นหน้าพี่โจเขากินสองคนตะหมกตักไปใส่แล้วพวก
สวัสดีครับ อร่อยมากครับ เนี่ยฮะ อร่อยอร่อย
อย่าบอกมาแต่สายบลูเด้อมีแต่ของเอซีเด้อ นี่จังนาทีแล้วหัวหน้า
เจ็ด
พอแล้วมั้งมา
เอาแปดนาทีพอ
หืมเอาแปดบอก ถึงปิงหนึ่งมากินข้าวอู้แซ่บได้หลาย
กับข้าวก็น่าทานมาก
มาเบิ่งหน้าตามีโคราชหนูเด้อนี่เป็นอยู่บ่นี่สุดยอดเลยยังไม่ทันจะกินนะพี่โจยังไม่ได้กิน พี่โจแซ่บแจวอันนี้อยู่นี่นี่ อันนี้สมหัวนะคะเนี่ยหนูเอามา หนูเอามาขวนหนูไม่กล้ากินดิบ
กินดิบเขาก็ว่าเป็นปอบอีกแล้ว
อืมแซ่บกระโดดจะมาหาว่าก็เป็นปอบ
บอกว่าไปลากกินไก่อยู่บนเขา
จางว่า บ่มีอันชีวาวเนาะ เขาไปเก็บผักหวานก็หาว่าขับเป็นกอบแมนตัวเองเป็นปอบป่ะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าถอนบ้านกกอกด้วยนะคะ
ตัวเองเป็นว่าแต่คนอื่นเป็นเนาะ
ขอบคุณค่ะ